ลูกผู้ชายตัวจริง กระทิงแดง เรามาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผมเอากระทิงแดงไปฝังดินไว้ แปด ปี
เอ้ย
หนึ่งหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
<laughs>
ฮ่าฮ่า Infinity อ่ะแล้วก็ฝังไปหลายอย่างแล้วนะครับ วันนี้มาถึงของที่เรียกว่ากำลังดังอยู่ในโลกโซเชียลนะตอนนี้นะ ตอนนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงเจ้าสิ่งนี้ ไม่อยากพูดอะไร
อะไรอะจอบเหรอ
กระทิงแดงนี่ไม่ใช่ไออ่าเครื่องดื่มชูกำลังอันนึงยี่ห้อหนึ่งเออที่มีวัวกระทิงสองตัวชนกันอ่านั่นแหละเราจะมาลองฝังดูว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่าก็ขุดกันก่อนเลย ห่างหายจากการฝังไปนานมาก โอเค ประมาณนี้ก็น่าจะได้ไม่ต้องลึกมากเดี๋ยวขุดไม่เจอนะครับ ทีนี้การฝังกระทิงแดงของเรานะครับ ผมคิดว่าฝังมันขวดอย่างนี้มันก็ธรรมดาเราเอาข้างในลงไปฝังดีกว่าอ่างงไหมล่ะข้างในยังไงก็คือจะทำให้ขวดแตกขวดแตกแล้วก็เป็นน้ำข้างในลองดูว่าเป็นยังไงนะครับนี่นี่ถ้าโยนไปมันแตกไหมเนี่ย
ลองดูสิ
ลองดูนะหนึ่งสองสาม อ้าว
โอ้ไม่แตก
ไม่แตก ทำไม
โอ้
โอ้ไม่แตกโอ้มันทนทายากจริงๆเลยไม่มีอะไรทำเขาได้จริงๆเลยกระทิงแดงเนี่ยโอ้โหเอาไป อืม ยังไงก็ไม่แตกครับโอ้โห อืม
เดี๋ยวมันกระเด็นใส่หน้าแล้ว
อืมเฮ้ยไม่แตกครับแข็งแกร่งมากทำอะไรไม่ได้จริงๆแต่ต้องเอาหินปาใส่แทนนะ
บอกนะเธอนะ
อ่าโอเค เป็นไง
เพียงด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เฮ้ยเลขมันคุ้นๆนะไม่ถึงเครื่องแค่ประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเองใครบอกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจะบ้าหรือเป้ล่า
โอ
อ่ะโอเคไว้อย่างนี้นะครับเราก็ขุดดินกลบไปเลยอ่าเนี่ยนะเพื่อนๆจำภาพไว้นะครับว่าก่อนที่เราจะกลบดินฝังไว้เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูครับว่าแปดปีเฮ้ย พูดจังกับแปดปี
นี่ก็หวนหวนกับแปดปี
เออ หนึ่งเดือนมันจะเป็นยังไงอ่าเรามาดูกันนะครับกดไปปุ๊บ วับ ปุ๊บ อ่า โอเคก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวครบเวลาเราค่อยมาดูผลกัน อ่ะ ครบหนึ่งเดือนละ
ดูเสื้อ
สังเกตดูที่เสื้อก็ได้เห็นไหมมันไม่ใช่เสื้อตัวเดิมหนึ่งเดือนแน่นอน
อ๋อไม่ใช่ตัวเดิม
เออมานี่มาดูกันว่าเป็นไงครับกระทิงแดงที่ฝังดินมาแปะ หนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
นี่ก็ หวน
มันติดอยู่ที่ปากนี่ไม่รู้ทำไมครับเฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย ว้าว เฮ้ย ดูดิ เห็นไหมครับก่อนที่เราจะฝังไปมันแตกผมทำให้มันแตกแบบเป็นเสี่ยงๆนะคิดว่าไม่มีทางรอดแน่นอนอ่ะยังไงก็ต้องโดนไม่รอดอยู่แล้วอ่ะแต่ดูดิครับ รอดเฉยเลยแปดปีผ่านไปครับ
แปดอีกแล้วหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนผ่านไปครับจากที่คิดว่าจะไม่รอดรอดเฉยเลยครับกระทิงแดงครับสุดยอดมากๆเลยครับโอ้โหผมว่านี่ต้องเป็นสิ่งที่ผู้ผลิตกระทิงแดงเขาคิดไว้แล้วนะครับว่าจะทำยังไงให้เขารอดได้นะครับเนี่ยโอ้สุดยอดมากๆเลยครับเนี่ยนะครับเนี่ยความวิเศษของกระทิงแดงนะครับนั่นแหละผลเป็นอย่างนี้นะครับก็เหมือนเดิมเพื่อนๆอยากเห็นผมฝังอะไรอีกก็บอกมาเลยนะเดี๋ยวผมจัดการฝังให้นะครับแต่ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นคือนี้ทำขำๆนี่นี่นี่มาของจริงอยู่ตรงนี้ที่เราฝังไปเมื่อประมาณสิบนาทีที่แล้ว
ห้านาที
<laughs> นี่เออยู่ตรงนี้เออ อ่า อ้าวไปไหนแล้ว อ่าเนี่ยอยู่ประมาณนี้ อ่าเออนี่นะ เออนี่คือของจริงที่ฝังไว้อันนี้คือเป็นคลิปวิดีโอทำขำๆสนุกสนุกเฉยๆนะครับเรียกว่าเป็นวิดีโอเพื่อความบันเทิงนะครับอย่าไปคิดมากอย่าไปอะไรนะครับผมทำเพื่อความบันเทิงความสนุกเฉยๆนะครับอ่าโอเคไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าเดี๋ยวคราวหน้านี่คือฝังของจริงเนี่ยหนึ่งเดือนจริงๆเลยไม่มีมากับเดือนอย่างนี้ไม่เอานะไม่มีแล้วคราวหน้าของจริงแน่นอนวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เอาคัดดิคัด คัด
หลิงทำอะไรอ่ะ
อ่ะอ๋อก็ต้องแบบกบไปให้ดีๆดิเดี๋ยวเพื่อนๆดูออกว่าไม่ได้ฝังหนึ่งเดือนจริงเราต้องแบบว่าประมาณว่าหนึ่งเดือนปุ๊บหญ้าขึ้นเยอะอะไรอย่างนี้อ่านี่
อ๋อ อืม
อ่านี่นะเนียนไหม
ลกแล้วลกแล้ว
เนียนไหม
โอ้โห เนียนมากมาทั้งรากมาทั้งดิน
เออโอ้โห
โอ้ ฉลาดจริงๆเลย
หยอกหยอกคลิปนี้มันไม่ได้ฝังจริงมันแบบแอบจุ๊กจิ๊กจิ๊กกัดนิดหน่อย